สบายดีจังไงลุงเกาดึกเบ็ดโหแล้วดึกเบ็ดกันอ๋อเมื่อใดล่ะเออออกเมื่อใดกับจังหวะกันสบายพูดเถอบุงชู้ฮะเซฟอ๋อคนคิดบุ้งชู้นะคนคิดมันคือบุ้งชู้เห็นพุ่เรื่อยๆถูกไหม สบายดีสบายดีไอ exactly ้พวกกระเบิ้งว่าหิน mm ว่าเบื้องเหรอน้องเบิ hmm ้งเบื้วเนาะฮะเบิ้งเพียงว่เบื้องเพราะนั้นพวกเจ้ากินข้าวเฮือนนางเพชรคอยเป็นนางเบิ้งบักมีเช่นแม่ก่องก่องเก่ากันเม็ดลายแก้วนางแหวงอัู่ดีเนาะตลอดแล้วนาะเมื่อคืนก็เอากันเด้อยยี่เปียนซล่ะเด็กเป็นดาวลิศ วว้า <Wow. S 2> จะไปไหนจะไปไหนเอ้า oh, ลงไปแล้วลงไปแล้ว รยากาศสวยพี่นงครับโอ้คุณนงโอ้เก่งเลยเออตัวบกงหายเลยป้ายัางนี่ <สา S 1> อ๋อจับกบกาจับอีกบบดนี้อะดินซูมมือเนาได้พ้นง,งานแล้วมันนี้เอาใจไปคาราโอเกะเดอ้อใจไหนโอ้เ้าก็หาไปได้ นี่ไปเปลี่ยนไม้คุณนงไเ้ไหมจะเอาปลาเนี่ยโอ้โหนงได้แล้วเมื่อนี้เมื่อนี้ต้องได้หาโตแล้วเมื่อนี้บรรยากาศดีขนาดพี่นงเหรอ โอ้มันก็ได้เนาะเอาปีนมาเบิ่งนี่มันบ่เห็นเว้ยบ่เห็นวะเออโอ้ยท้องขาวบ่ขาวแล้วปลาบ่มีเก่งเนาะโอ้ยเก่งเก่งเอาโดนลงน้ำบั้งโอ้ยโดนน้ำเลยจี๊บสุดเลย no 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 เดี๋ยวพ่เนาะเอาปลาใส่ของก่อนเสร็จไส่เบียงเสร็จไส่เบียงเสร็จไส่เบียงเอาปลาใส่ของก่อนเด้อไปเอเพิ่งก็เลยหล่ตัวได้เหมือนนี่ไปเอเพิ่งนี่ เพิ่นได้โอ้หาตใหญ่เพิ่นเอด้วโป้สัโปสัานนงก็ได้สองสามตัวนะเนาะเพินเอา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 พักพักพักดื่มลงดื่มน้ำมาตึงปลาเนี่ยเคลียรอดเมียบมหัวขัดโอ้ยกูเกิดว่ามนสิได้ตัวยังใหญ่ฉันนก

บามาเตอรโมเร่บบไกไก่เลยพ่น้ากลัสกืนสูยาสบายดีเลยาเจอกั้อีาแล้วเส้นรถขอาวชาบ้าะอันนี้ประทานเขาโดนดนได้เห็นกันคืึงเห็นกันดนเลยว่าที่ถึงไหมห้องดิวัทีนไหม มันแม่ปไปควายน้ไม้ไม่้ไม้เลยหอกไปไวายนไม้แล้วเงินกบ่ไห่งไม้กัไม้อันนี้เป็นยังไงบาดไก่ราดราดโต๊นโตัวป้าต้มก้างป้าเอาทุกจินทอยาต้มหมกตอหมกแตงสุปนมไม้อันนี้กระวี่กวี้กอขมากแก้ว่นแก้วขอยลิมากมาแล้ววนนึงโอ้ อันนี้กีกับสี่นี่พี่บอลกีกับสเต็กนี่แก้วลายนี่เพียงบนี่นี่ท่านคนเมามากนี่เออโอ้หันหลังหันหลังมาทานอาหาอนี่อันนี่เป็นก้อยปลาโมนึงนี่โมเป็นก้อยไก่โอ้ยโมนี่นี่ก้อยปลาก้อยปลากักมาเนี่ยนั่นโมพี่ซิบูเลตได้เอาบักทองนี่น้าพ่อฮ่อมาเนี่ยมาแต่โมเรี มันไ่มีซีบุเลต์เนี่ยบอลองแงเ่นกันเป็้มะทำไมงกันเห็นอะไรหตัวแน่เจ้าเอาชิชชิ่นชกันแน่ชิ่นชิ่นกันนมไอ้กินเราก็จะชิ่ดอกเขาอยู่ีไ้แตไปเลยนะมาลาบกินอ้าวจเท่าโดนเจอกันแต่นึง เจ้าเนี่ยเขาจะหน่อยเอนเออเ้ขาัดเขาัดจะหน่อยเราเกิดดนเนาะมันคือกับพวกำหน่อยนะหน่อยโอ้มีตังแต่งำหน่อยตนอยไปน่อยกินเาเลยไปจงเตะนะไปบุญไปบุญเออเออเน็ต

กิบสุกค่อยก็บ่ได้เขาก็บ่ได้ซิมเนาะโอเสียดายเหล่าเดกินสุก้าไปเล่กินเหล่านเสียดายเหล่าเด้พวกเฮ็ดเขาคือคานชิมสดเข้าไปก็เหล่าเฮยเบนานี้แหก็อืตของกใส่้าะเบ่ี่สมหรือเก็บ่ฮู้ชาวๆผู้สู่เคคอเคเอาตุกนล่ะมันกินง่ายมันก็แข็งนึงเพราะว่าอาหารเา เอาดวยมเอาสอากินหนอนะกินไข่เดนะตห่เอาหูไดชีวิตมันมีทางเลือกเอากินสินวากินกับะเอาเอาเยวไเสียเส่บีมาสิสตาอสุีเ็เส่สุดครเราสุดกันเอาสคนหีหมูไหกูจะฆ่าคนหลายใจ ก็ไต่มงหลวงก็ไตมงหวงนี่คือเจ้าวะเขาเป็เจ้าข้างหวาเจ้าลังงเจ้าหน้าบังอ้ยเจียวบีเป็นไห้คนเป็นถวยเลยอ้วยาธรรมดาเอาทอดูได้ดิดูนั่นเลยวัทอดูได้อากิ่ข้อเลี้ยวนะอกาไปล้างมือก่อนใส่ดูว่าะล้างมือกับบว่งไค่ก่อนนะจังวงโอ้ยเจ้า ເອົາຊ oh, ິມາຢູ່ເອີອ້າໃຫ້ກິນໄດ້ເບິ່ງເດີ້ເອີແຊບບໍ່ຈະເບິ່ງແກ້ວພຸ້ນນະບໍ່ແຊບບໍ່ກິນເຕ້້ນຂົກແຊບກແຊແຊບໍບອງເດີແແກງປາກະແກ້ວປ กแ่อไอ้เฒ่ายกโปเลยว่าซั่นอันนี้เป็นนักซไหนเฮ็ดลาบแซ่บเด้อไอ้เฒ่าเรางเด้อลาบโอ้เฮ็ดเราเฮ็ดนะลูเฮดว่าซีปึ๊บว่ายกโปเลยเอ้าไอ้นางก้อยเกินกินก้อยปลาเบิ่งบัดนี้ยกก้อยก็ยกดนึงเพราะมีบักหอมบครบ มันต้องปรับสภาพเขากับบ้านบ้านบ่มีทีวี่ึ่องโอ้แล้วนแซ่บแท้บ่าโจิงอันนี้ก็อันนี้ก็จริงแเรื่องเรื่องเรื่องเจ็บนี่อันนี้ก็เรื่องเฮ็ดลาบนี่โอ้สุดยอดเด้อเฮาคนกินลาติ๊กซี่ของติ๊กใจเฮามันติ๊กเบิ่งเบิ่งติ๊กว่า ต้มซมที่สมก็ยาเห็ดกระาวลาที่เราว่าปากเขานีน้เค้เราเต็ไมไปหองเลยบาทต้องให้มันละลายมันคอมรีนนขอเคของเมงจีมกีกินซี่ในเบืองแง่เขาูเราปมดเลเฮ้เฮ็ดลขึ้นลุกนเ้ยเยเฮ้นเ้นเ้เฮ้้ยเฮเ้ยเฮ้ยเยเเฮายเฮย้นมันยเฮ้ยม้ย้ยเฮ้เฮยเฮ้ยเยเเเฮเเเฮ้ยเย้้นีเเยเ้ อะไรบอนอะไรบอบวงาประัดกธรรมดากรบอกบุบอนกต้านไอ้นกินแน่น่ะกินแล้วแสียเสียเนาะเสียแล้วพอยิงเเออบีเราเสียดิมีนีเรเพ่งเกินมองสวนมอนีได้เลยสีก็แท้เลยสีก็แท้เลยเน้นเอาชนอเออให้น้นมือถ่มือนาวก็ไป บอกใครเอาตัวอันเฟีมักเฟร่รบมบอกมาโาโคคาฮับูกินเบิชไเมือันอยีบไปไปบมุกมแล้วเ่บอกมาตีเขาบอกใจดาเตอร์เออว่าเออก่ากวเขาแกบกนบอกอันนี้ก็มีสถานที่ที่ว่าคาโลกะนะ ว่ม yeah. ือ <tr> ด <seine Christmas> <t cities> ีขนาดเวนานามีครอบครัวม่มีก็กินนี่โอ้ยอยู่นี่สบายสไม่ได้คนเก็บคนเมียนาทีไผนาทีบ้านเขต้องบอกก็ต้องซ้อนกันเอาแลวี่ี่ยัหอี่บุญยหรอลไม่ลกินกับอยกินก่าอยกินอันนี้อันนี้โซเดอร์นี่คนละลรอนี่โซเดอร์พี่น้องนะนนบอกว่าคนยังกระด้ คนเขมร้เหล้าร nah mm. ้อ้เข้ากันได้เขมนเหล่าเบียดเดี๋ยวอายุเป็นสิบสองแล้วโอ้เป็นสองเบาไม่ปวดหรืเป็นสองเอาอีกหมเอหปน้ำแล้วเราจะเอาเอาไปมาหมอสเดียวกินแต่ซุปนี่ม่ได like ้กินอย่างนี้เช่นมักต้มนะมักต้มตุนเราเป็นผูเห็อาหารพีหน่องนี่นี่เอาสิโซ่ีเห็ย